สวัสดีค่ะพราวนะคะ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันที่หน้าร้าน Norse Republic ค่ะ ที่สุขุมวิท 49 นะคะ วันนี้พราวจะพาทุกคนมาที่ Hay เป็น Hay Christmas Market ค่ะ เขาจัดข้างในไว้น่ารักมาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ ร้าน Hay เขาจัดเป็นธีมคริสต์มาสนะคะตอนนี้ ทุกอย่างน่ารักมาก คือบอกก่อนว่าแบรนด์ Hay เนี่ยก็คือเป็นแบรนด์ดีไซเนอร์ชื่อดังจากเดนมาร์กเลยค่ะ เขาแบบว่ามีทั้งแบบอ c เซสซอรีตกแต่งบ้านมีเฟอร์นิเจอร์ต่างมากมาย เยอะมากแล้วเราก็คือหนึ่งคนที่เป็นแฟนของ Hay เราแบบช็อปเยอะมาก วันนี้ค่ะพราวไม่ได้พาทุกคนมาช็อปคนเดียว วันนี้เรานัดหนุ่มไว้ด้วยนะคะ เราไปเจอกับหนุ่มกันเลยดีกว่า สวัสดีค่ะ
เอ้าสวัสดีครับพี่พาว
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องกลัฟนะคะ
สวัสดีครับ ครับ
เราน่าจะได้ของขวัญเยอะมากใช่ไหม
โอ้ เรียกว่าเยอะ
น่าจะเยอะสุดๆใช่ป่ะ
เยอะมากเยอะสุดๆไปเลยครับ
เออเพราะว่าตอนนี้ถึงเวลาที่เราต้องแบบหาของขวัญ
อ่า
คืนกลับแฟนคลับ แล้วก็ให้คนพิเศษของเราด้วยคือพี่มิว
ครับ
วันนี้เราจะมาหาที่เฮ
ได้ครับผม
เออเป็นไงเราได้ดูอะไรมาบ้างหรือยัง
ก็ดูแล้วแต่ว่ายัง เขาเรียกว่าอะไรยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่เพราะเราไม่รู้วิธีการเลือกของพวกนี้เท่าไหร่ด้วยก็
ใช่ไหม คือของที่เฮเนี่ยเขามีเยอะมากไง
ครับ
แบบว่าความผู้ชายอาจจะแบบเลือกไม่ถูกเดี๋ยววันนี้พาจะขออาสาช่วยเลือกให้
อ่า ครับต้องขอฝากพี่พาวด้วยครับวันนี้
นะ เดี๋ยวพี่พาช่วยเลือก
ได้ครับ
เอง ได้เลยเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันดีกว่า
ครับ
เดี๋ยวเราเริ่มตั้งแต่ด้านนู้นเลย
อ่าได้ครับ
มีเป็นแบบว่า stationery มีเครื่องเขียนต่างๆ
อืม
เราอยากเริ่มดูให้ใครก่อนดี
เอาเป็นให้ โซนนี้เอาให้พี่เบสละกัน
พี่เบสคือผู้จัดการเรา
พี่เบสกับพี่เบิ้มผู้จัดการครับผม
โอเคได้ เราจะอยากเลือกอะไรดีพี่ๆผู้จัดการเราชอบอะไรกันบ้าง
ผมเห็นพี่เบสกับพี่เบิ้มเขาแบบจะชอบมีสมุดจดคิวงานแล้วแบบเขาก็จะใช้สมุดเล่มเดิมอะไรอย่างนี้เห็นใช้มานานแล้ว
ใช่ไหมปีใหม่เราต้องเปลี่ยนใหม่
ต้องเปลี่ยนครับ
แล้วเราต้องเปลี่ยนอะไรที่มันแบบดีไซน์น่ารักนี้ด้วยนี่เฮก็มี
ครับ
นี่น่ารักมากเลยนะ
อืม
สีเขียวเหนียวซับ
เขียว
แบบจดคิวงานความมูแล้วก็ต้อง take care เรื่องนี้นิดนึงนะคะก็ต้อง concern นิดนึงนี่แล้วเขาก็มีแบบปากกาน่ารัก
สวยครับสวย
ชอบอะไรเนี่ยคือเราอ่ะอันนี้พาก็มีนะเราชอบสีนี้มากเป็นแม็ก
นะ
แต่ว่าเป็นแม็กที่มีดีไซน์แล้วก็สีน่ารัก เขามีแบบสองสีนะ
ดินสอเหรอครับ
ใช่เป็นดินสอคือแบบเขาจะมีความจุกจิกจุกจิกอะของเฮอะจะน่ารักไปหมดแล้วแบบเราเห็นเราก็อยากได้ทุกอย่าง
มันสวยดีครับ
เราแบบติดกลับมาหลายรอบแล้ว เขามีเป็นโปสการ์ดด้วยนะ
วันนี้สวยครับ
เป็นปากกาค่ะอันนั้น
เปิดอ๋อนี่หมุนหมุน
ใช
หมุน
่ แล้วปากกาก็ต้องมีมากับที่วาง
อ่าเอาอันนี้คือที่วางเหรอครับ
นี่ เป็นแท่นวางปากกา มีสองสีด้วยนะปากกาของเฮ น่ารักมาก
สวยสวยครับสวย
ความจริงเซ็ตทั้งหมดนี้ก็ให้ผู้จัดการได้
เอาไปทั้งเซตเลยนะ
ใช่ไหมทั้งเซ็ตหมดเลยเนาะทุกอย่างแต่ถ้าพี่มิวล่ะพี่มิวชอบอะไร
พี่มิวเหรอครับ ของในโซนนี้เหรอครับ
ได้หมดอย่างอื่นก็ได้เพราะโซนนี้เราก็ดูค่อนข้างเยอะ
แล้วโซนนี้ผมขอให้เป็นพี่ผู้จัดการกันละกัน
อ่ะได้เลย
เดี๋ยวรอดูโซนต่อไปครับ
ใช่นี่เขามีเป็นแบบว่ากระดาษด้วยนะเขาเรียกว่า post it
อิใช่ไหมครับ
นี่ กระดาษสีน่ารัก ดูสิดีไซน์เขาแบบ เขามี detail ทุกอย่างเลย
เรียบๆนะ
ความจริงพวกนี้ก็ให้ตัวเองได้ เราชอบวาดรูปไหม
ตอนเด็กวาดครับ
ตอนโตไม่วาดแล้ว
โตไม่วาดไม่มีเวลาวาด
เอาจริงเหรอ นี่ความจริงแบบกระดาษเขาน่ารักก็แบบไปวาดรูปอะไรอย่างงี้ก็ได้เลยนี่มีเป็นนี่อันนี้เป็น
ใช่ ไม้บรรทัดนะครับ
ไม้บรรทัดน่ารักป่ะทุกอย่างดีไซน์
ดีไซน์ แปลกดี
ใช่
แต่แบบมีสไตล์
แล้วพวก stationery ทุกอย่างแบบราคาน่ารักด้วยแบบ100 กว่าบาทไม่ถึงพันอะไรอย่างเงี้ย น่ารักมาก
นี่อะไร
อันนี้เป็นแบบที่ใส่
อ๋อจดหมายเหรอครับ
ใช่เป็นกล่องอะไรเงี้ย
มีบอก
ไปดูอย่างอื่นกันดีกว่า
ได้ครับ
นี่ช่วงหลังคนก็ชอบเรียกว่าชอบปลูกต้นไม้
อ๋อช่วงโควิดใช่ไหมครับ
ใช่ที่ผ่านมา แล้วเราก็จะ ให้มันเป็นแค่รอบนั้นรอบเดียวเราจะไม่ให้มันเป็นรอบสอง
ครับ
นี่เขามีแบบว่า เป็นกระถางที่แบบมีความมินิมอล
กระถาง
เป็นความสแกนดิเนเวียนอะไรเงี้ย แล้วเก้าอี้เนี่ยเป็นเก้าอี้เขาเรียกว่าเป็นเก้าอี้ที่ เป็น signature ของเฮเลยเป็นเก้าอี้แบบ outdoor น่ารักมากแล้วคุณตาไหมเคยเห็นไหมก็จะแบบ
นั่งสบายเลย
มันอาจจะแบบได้ความ Instagrammable อะไรอย่างงี้ นั่งในสวน feel แบบอยู่เดนมาร์กอากาศเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือหลับไปเลย
ใช่ น่ารักเป็นเก้าอี้ที่น่ารักมาก
นั่งสบายสบาย
ใช่เราน่าจะเคยเห็นบ่อยๆในแบบ Instagram อะไรเงี้ยแบบเขาฮิตกันมากฝั่งเมืองนอก
ครับ
นี่ก็ดี
ขอดูอันนี้หน่อย
แล้วปลูกต้นไม้ไหมคะ
ไม่ค่อยปลูกครับแต่ว่าส่วนจะเป็นป้าครับ
แปลว่าก็ปลูกอะสิ อ๋อคุณป้าปลูก
เป็นคุณป้าที่บ้านแบบ
เหรอความจริงอันนี้ก็ให้คุณป้าได้เอาไปรดน้ำต้นไม้
เพาะบัว ก็เท่ดีนะ
ใช่เราต้องแบบรดน้ำแบบมีสไตล์นะมีดีไซน์ คือมันน่ารักมากนะเราว่าเดี๋ยวเราจะเอาไป เนี่ยสองสีเราต้องได้ละ เพราะว่าสีฟ้าก็น่ารัก
สวยมาก
นะคะ ใครชอบอันไหนเม้นมา อยากให้ดูอันไหนเม้นมานะคะเพราะว่าอันนี้น่ารัก
สำหรับคนที่ชอบแบบดีไซน์แบบแหวกนะครับ
โอ้เป็นแบบมินิมอลเป็นความแบบสแกนอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้มันก็เป็นเทรนด์ที่หลายๆคน กำลังอินกับเทรนด์สแกนอยู่
ครับ
มาดูด้านนี้บ้าง อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าโซน kitchenware นะคะ มีจาน มี แก้วน้ำต่างๆ มีขวดน้ำด้วย ความจริงอย่างเงี้ยให้พี่มิวน่ารักไหม ความแบบออกกอง
อันนี้น่าสน
โลกร้อนอะไรเงี้ย
อันนี้น่าสนมากครับ เพราะว่าพี่มิวเขาจะเวลาออกงานเนี่ยเขาจะมีกระบอกน้ำติดตัวไว้หนึ่งอัน
ตลอดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วผมก็เห็นเขาใช้แบบอันเดิมมาสักพักหนึ่งแล้ว
อืม ใช่เออแล้วภาวะสีเขาก็น่ารัก
อืม
คือแบบสีเป็นยูนิเซ็กซ์มากแล้วผู้ชายก็น่าจะชอบนะ
ใช่ครับ
อันเนี้ยน่ารักเลย
อันนี้น่าสนครับเก็บไว้ในใจกันอันนี้
เก็บไว้ในใจก่อน เพราะว่าของเฮยังมีอีกเยอะมากให้เราได้เลือก
ครับ
เนี่ยพวกจานชามล่ะ นี่ อันนี้น่ารัก
อ๋อ อันนี้เขาเรียกว่าลายอะไร
เป็น marble
อ่า
เออ มันเป็น enamel steel โอ้ทนความร้อนนะคะ มีน้ำหนักเบา ทานข้าวก็น่ารัก ถ่ายรูปเวลาเราชอบถ่ายรูปเปล่า ไม่ชอบ
ถ้ามีคนถ่ายให้ก็ถ่าย
จริงเหรอ เนี่ยเราอ่ะชอบถ่ายรูปแล้วแบบเออเวลาใส่อาหารใช่ไหมใส่ในจานจะน่ารักแล้วจะแบบถ่ายรูปสวยอาหารจะดูน่ากินขึ้นเป็นแบบเพิ่มขึ้น10
อ๋อ
เท่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่
ก็ปกติเวลาผมกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยก็จะกินข้าวกล่อง
เข้ากล่องเหรอเอ้า
<laughs> เพราะเราต้องแข่งกับเวลาด้วย
แข่งกับเวลาใช่ไหมนี่
ใช่
นี่จ้ะของเฮเขามีเป็นปิ่นโตได้ด้วยนะ
โอ้ย
เพราะว่าเนี่ยตอบโจทย์เนี้ยเราควรซื้อให้ตัวเอง
อ่าดีดีดีครับอันนี้ดี
ตอบโจทย์ น่ารัก แกะให้ดูขออวดหน่อย นี่เขามีเป็นแบบหลายชั้นนะคะ
สำหรับใครที่ชอบทำบุญนะครับก็
ไม่ใช่สิเราให้ตัวเองกินให้ตัวเอง
ได้เหมือนกัน
อันนี้ให้ตัวเองน่ารัก เอาไว้แบบไปกินข้าวที่กองอย่างนี้
สวยครับ
แล้วก็จะกลายเป็นดูเป็นแบบหนุ่มแฟร์ขึ้นมาทันทีใช้ของเฮ
คิวปิ่นโต
ใช่ แก้วน้ำแต่แก้วน้ำพวกนี้เหมือนก็น่ารักนะ
อันนี้คือแก้วเหรอครับ
คือแก้วน้ำเป็นแก้วน้ำที่เอาไว้ใช้ใส่น้ำดื่มจริงๆก็ได้หรือว่าจะแบบจะใส่
โอ้เบา
ตั้งปากกาอะไรก็ได้ ใช้ได้หลายอย่าง
เบามากเลย
ใช่ ของเฮคือแบบเขาจะมีความเบาคือมันเป็นดีไซน์สวยแล้วก็ใช้ได้จริงนะคะ นี่ล่ะอันนี้เราเพิ่งเลือกให้คุณแม่ไปน่ารักไหม น่ารัก
กาเหรอกาชงชาอย่างนี้ใช่ไหม
เป็นการ ใช่น่ารักมาก ไหนอีกอะตอนนี้เรามีของให้ใครแล้วบ้างเนี่ย มีให้ผู้จัดการ ที่ผู้จัดการให้แล้ว
เราให้คุณป้า
คุณให้คุณป้าได้แล้วด้านนู้น
ให้คุณป้าในกระถาง
แฟนคลับล่ะแฟนคลับ อะไรที่เหมาะกับแฟนคลับ
แฟนคลับ
แฟนคลับเราเยอะมากนะ
นี่แฟนคลับผมเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับผมขอฝากปิ่นโตก่อนได้ไหมครับ
อ่ะฝากเป็นโตก่อนได้
นี่เลย เป็นนี่ครับ นี่ ถุงผ้าจากเฮครับผม ก็จะมีลายเซ็นของผมด้วยนี่ครับ 10 รางวัลเท่านั้นนะครับ ให้พี่ๆแฟนคลับสำหรับรายละเอียดการร่วมกิจกรรมแล้วก็รอติดตามนะครับผม สวยๆ มีแค่10 ใบเท่านั้นนะครับ
เออ นี่ก็ดี เป็นของขวัญที่ดีมาก เป็นลาย limited edition ของเฮด้วยนะคะ
ใช่
เราดูตรงไหนกันก่อนดี อ๋อ แล้วของพี่มิวล่ะ
ของพี่มิวผม
สรุปว่าเป็นอะไรดี มันมีเยอะมาก
อันนี้แหละครับผมเลือกกระบอกน้ำ
เป็นขวดน้ำเลยกระบอกน้ำ โอ้สีนี้น่าจะเหมาะกับพี่มิวด้วยเหมือนกันนะ
มันขนาดมันค่อนข้างจะ ยาวเขาเรียกว่ายาวหรือใหญ่
ดูใส่น้ำได้เยอะ
ใส่น้ำได้เยอะไม่ต้องเติมน้ำบ่อยครับ
ค่ะ สีน่ารักพี่มิวน่าจะชอบแบบนี้ โอเคงั้นก็ได้ของให้พี่มิวแล้ว
ครับ
โอเคก็ วันนี้ขอบคุณน้องกลัฟมาก
ครับผม
ที่มาไลฟ์กับพี่พราวนะคะก็เดี๋ยวต่อจากนี้เดี๋ยวเราช้อปปิ้งกันต่อเพราะว่า
ครับ
Christmas Market ที่เฮเนี่ยเขา มีของอีกเยอะมากเลยที่อยากให้ทุกคนได้มาดูเอง อยากให้มาเลือกเองแล้วที่สำคัญเนี่ยเขามีโปรโมชั่นด้วยค่ะลด 10%ทุกอย่างที่เกี่ยวกับ Home Accessory ที่เป็น ตลอดเดือนธันวาค่ะลด 10%ทุกอย่างเลยมาดูกันได้เลยนะคะ
ครับ
โอเค ตอนนี้ขอไปช็อปก่อนนะคะ
ครับผม
บายค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณพี่พราวด้วยครับที่ช่วยเลือกของ
บ๊ายบาย ค่ะ โอเคค่ะ
เจอกันครับ ไว้เจอกัน
ฮัลโหล ปิดไลฟ์ปิดยังไง ไหนนะไหนเออหรือว่าอันนี้เหรอปิดเลยป่ะ ป่ะ ใช่ป่ะปิดยังไงอ่ะใครรู้บ้างว่าไลฟ์ตอนนี้ปิดยังไงคะ ช่วยบอกทางเราหน่อยไลฟ์ปิดยังไงอยากให้มัน save ได้ ปิดยังไง